วันนี้ทำความสะอาดเชอรี่แช่แข็งไว้นะคะ ไว้กิน อันนี้แฟนยายเก็บเมื่อวาน เขาชอบลูกแบบนี้ ยายไม่ค่อยชอบ มันมันกรอบ แต่ว่ามันอมเปรี้ยวอ่ะ ยายชอบสีแดงมากกว่า สีแดงมันจะหวานกว่า แต่ว่ามันจะนิ่มกว่าไอเนี้ย อันนี้มันจะออกกรอบ หวานกรอบ แล้วแต่คนชอบนะ ยายจะเลือกลูกดำๆแช่แข็ง เพราะว่าแฟนยายแกเก็บแกเก็บแบบ เก็บเอาเก็บเอานะ ไม่เหมือนเรา เราเก็บเราเลือกเอาแต่ลูกดำๆเนาะ ไม่เป็นไรหรอก อันไหนไม่สุกเราก็เอาไว้ทำน้ำผลไม้นะลืมถ่ายให้ดู เอาไปแช่แล้วนะคะ ได้หกถุง อันนี้ยายจะทำน้ำผลไม้ แล้วยายจะไปเก็บเคอร์แรนมาใส่อีกนิดนึงให้มันเต็มเนาะ เพราะว่าเชอรี่มันหวาน เอาเคอร์แรนมาผสม จะไปเก็บเคอร์แรนหน่อยนึง นี่ไม่มีขวดใส่ ทำใส่ขวดนี้เลย อันนี้มันไม่ต้องแช่แข็งเนาะ คราวที่แล้วใช่ เนี่ย ซึ่งหนึ่งได้น้ำขวดหนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าแช่แข็งเราก็แช่อยู่แต่ว่ามันเยอะเนาะ ก็ทำแบบนี้มั่งแช่แข็งมั่งเนาะ เชอรี่เหลืออีกเยอะแยะเลยเพื่อนๆเอ้ยอยากเก็บให้หมดไปทำแต่ก็โอ้โหกระเทียมก็จะถอน <laughs> พรุ่งนี้ก็หนีไปเที่ยวอีกแล้ว <laughs> น้ำก็จะเก็บไว้นึ่ง เนี่ย ว่าจะเก็บไว้ทำตอนเย็นก็หมด มันมาได้ไงก็ไม่รู้หมด ไปนุ่มนึ่งรวมรวมกับเชอรี่ จะออกเปรี้ยวหวานปีนี้ไม่รู้จะแช่สดหรือเปล่าบางทียายยายก็แช่สดสดแต่ตู้มันเต็มแล้วโอ้โหปีนี้ผลไม้เยอะ <laughs> แช่ไว้แช่ไว้ก็ไม่รู้จะกินตอนไหนเพื่อนๆเลยแต่อันนี้พวกนี้แช่ไว้ทำน้ำเราจะไม่กินน้ำเปล่าเลยเราจะกินแต่น้ำผลไม้ น้ำผลไม้ผสมน้ำเปล่าน้ำเปล่ามันก็จืดๆเนาะได้อันนี้ไปนิดหน่อยใส่ไปหน่อยมันก็โอเคอยู่นะเยอะแยะเก็บไปประมาณกิโลหนึ่งพอให้มันเต็มหม้อนะนะ ได้แล้ว ไป บลูเบอรี่ก็เดินมาไปเก็บกินไป นะ <laughs> เดินมาก็เก็บกิน อะไรมันจะฟินขนาดนั้นนี่ นี่เห็นไหมแถวนี้เก็บ ต้นโน้น กว่าเริ่มมาแล้วนี่เริ่มมาแล้วเห็นไหมตอนแรกเหี่ยวเหี่ยวนี่อุ้ยมีลูกแล้วนี่นะ อุ้ย อุ้ยตั้งสามลูกอ่ะเนี่ย นี่ตอนแรกมันเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมนี่อันนี้ไม่มาเลยไม่ฟื้นเลย เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยมาใส่ก่อน เอาปุ๋ยมาใส่ รดน้ำ เห็นไหมอันนี้มันยังฟื้นมาเลยนี่เห็นไหมยังเขียว ยังเขียวมาแล้วนี่ โอ้ยนี่ยอดสวยๆเออโอเคอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปก่อนไปทำสลัดให้พี่มืนก่อน ลูกหนึ่งจะอิ่มไหมอะ มันไม่มีโอ้นี่ นี่อีกลูกหนึ่ง เก็บไป สองลูกก็พอได้อยู่นะ นี่อีกลูกหนึ่ง ยังเล็กอยู่เลย นี่อีกลูกหนึ่ง เอาลูกเล็กนี่ไป นี่ได้สามลูก ไปทำสลัดให้พี่หมื่น หรือว่าตำกินเองดูก่อน <laughs> ดูก่อนเด้อเดี๋ยวไปดูสลัดธรรมดาก่อน ดูสิกระเทียมโอ้ยยายอยากจะขุดกระเทียมโอ้ยสลัดแก่หมดแล้วพี่หมื่นเขาบอกว่า เขาจะกินสลัดไม่ได้หรอกแก่หมดแล้ว เดี๋ยวเก็บไปให้ไก่ให้กินอันนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวจะขุดออกหมดละ ขุดออกหมดปลูกสตรอเบอรี่ โอ้โห เมล็ดผักชีจ้ะ เพื่อนๆดู อุ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้เมล็ดผักชี เห็นปะโอ้โหสุดยอด เมล็ดผักชี อันนี้ก็เมล็ดสลัดนี่ สอนแต่ผักไทยเรานี่แหละ ถั่วก็มารอลุ้นกันเด้อ ถั่วฝรั่งก็โอ้โห ข้าวโพดยายหักออกแล้วนะ เหลือเอาไว้ลองดูสักต้นสองต้นที่มันมีแขนงอะนะ เที่ยงแล้วเพื่อนๆไป ทีนี้ยายก็จะไม่เก็บแล้ว เก็บดูเก็บกินอ่ะนะ แต่ว่าเก็บแช่ไม่เก็บแล้ว มันมีไม่ค่อยเยอะแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวจะตัด เดี๋ยวจะตัดใบต้นมันออก เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อน ทีนี้ก็จะตัดต้น เดี๋ยวค่อยตัดนี่ ตัดต้นนี้มันออกนี่ เอาเหลือแต่ต้นอ่อนเนี่ย เดี๋ยวจะตัดออก ปีนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยใหญ่ เพราะว่า มันแน่นเกินเพื่อนๆ เอาไว้เยอะเกินมันแน่น เอาไว้ต้นหน่อย ต้นใหม่ ต้นที่มัน ติดลูกแล้วตัดทิ้ง นี่เอาไว้ต้นพวกนี้นี่ แต่อันเล็กๆยายก็จะตัดออก แน่นเกินมันไม่ค่อยโต ลูกมันไม่ค่อยโต แต่ก็โอ้ยแค่นี้ก็กินเหลือเฟือแล้ว ป้าไปเก็บไข่ วันนี้ไข่สาม สองวันที่แล้ว ร้อน ไข่แค่สองฟอง วันนี้สาม สองวันสอง วันนี้สาม เข้าบ้าน ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยว ทำอะไรกินยังไม่รู้ก่อน แต่ว่า อันนี้เดี๋ยวจะไปนึ่งก่อน เย็นนี้จะอบ กระต่าย กระต่ายของปีที่แล้วนะคะ ให้พี่เมินไว้ พรุ่งนี้จะไปข้างนอก จะอบไว้ เดี๋ยวล้างอันนี้ นึ่ง นึ่งไว้ก่อน แฟนใหญ่ไปนอนแล้ว แกหาอะไรกินเองไปนอนแล้ว น่าจะกินพวก ขนมปังนะมั้ง หนึ่งแล้วนะคะ